กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว FC Online ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์สายฟรีทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งในรอบแบบนานมาก ดองไปโคตรนาน ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็พูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ของที่เราดองไว้เนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะครับ เราเปิดที่ลอตเตอรี่ก่อนเลยแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับวันนี้ แต่ปัญหาของฟูลโปรตุเกสตอนนี้ของผมก็คือเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ผมหาซื้อไม่ได้เลยเว้ย ดูเบนีอาร์ตแต่ละปีโคตรแพง โอเค ได้ตังค์เยอะอยู่นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ย มันไม่รู้จะใช้ใครเว้ย แต่ขอเปิดเงินก่อนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น เซตแรกไปก่อน น่าจะได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าของรีแรงก็ยังไม่ได้เปิดเลยรอบที่แล้ว ของดองไว้อย่างเยอะ โปรตุเกส ไม่เหมือนเลเตอร์ เลเตอร์ของดองน้อยกว่า สามแสนนะครับเมื่อกี้ เซตที่สองน่าจะเยอะกว่า เพราะว่าของรางวัลรีแรงยังไม่ออกไง น่าจะออกเซตนี้ สี่แสนก็นิดหน่อย ต่อไปแพ็คนักเตะ เก้าสิบสี่ แพ็ค เอ้า ไม่พออีกแล้ว เดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บนึงครับคุณผู้ชม โอเคครับ ผมก็ไปเคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาเปิดแล้ว ว่าเราจะได้นักเตะมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่า อี พี นี้จะได้เสริมไหมนะ เพราะว่าโปรตุเกสก็ขาดแค่เซนเตอร์แบ็กแค่ตัวเดียวแล้ว ก็ฟูลทีมบวกแปดนะ แต่ปัญหาคือจะเอาใครเนี่ย ดี อาร์ ก็แพงแพง เปิดมา โอ้โห โคตรจะเกลือ ได้สองแสนเก้า ตามนั้นครับ ประเด็นคืออะไรรู้ปะ คือ ที่ขายยังขายไม่ออกเลยเนี่ย ไปรับก่อน ขายทิ้งไว้เนี่ยสองแสนเนี่ยยังขายไม่ออกเลย แล้วมีอยู่แค่หนึ่งล้านดองไว้อย่างนาน ซื้อใครได้ นี่แหละ quick sell ไปไม่มี quick sell ด้วยเหรอคุณดู ผมเพิ่งรู้นะ โอเค ปล่อย ไป แล้วปัญหาของเราเนี่ยแหละ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ปัญหาเนี่ย เซนเตอร์แบ็กโปรตุเกส ผมดูทุกวันเลย เอาใครดี เออใช่ ผมลืมบอก อี พี ที่แล้วอะ ที่ผมจะซื้อโทมัสใช่ไหม บวกแปดไปยี่สิบสี่ มีคนมาคอมเมนต์ให้ผมว่าต้องตีเองปีนั้นอะ ซึ่งไม่มีใครมาขาย ผมก็เลยไปซื้อ คนนี้มา ไหนละ อยู่ไหนละ ริคาโด คาวาโล เจ เอ็น เอ็ม บวกแปด มาแทน มาแทน เฮ้ย แทนใครวะ แทนดีอาร์บวกห้า ดับเบิลยู บี นะครับ อี พี ที่แล้วนะ คือ อี พี ที่แล้วผมตั้งรับไว้ ตั้งรับนี่ โทมัสเอาไว้ แล้วคนเขาคอมเมนต์ ผมเข้ามาเล่นผมก็เลยเอาตังค์ไปซื้อ คาวาโลเลย จบ แล้วทีนี้แหละ เซนเตอร์แบ็คคู่นี่แหละ ไม่มีไง ไม่มีใครขายไง คือใครก็ได้ตอนนี้ ประเด็นเนี่ย แล้วมีคนขายเปเป้ บี ที บี แล้วก็มีคนซื้อไปแล้ว เรียบร้อย คือตอนนี้แบบมืดแปดด้านมาก เอาไงดีวะ ซื้อใครดีเนี่ย คือไม่มีใครขายเลยเว้ย มันหายากจัง เซนเตอร์แบ็กโปรตุเกสเนี่ย โรเบนดีอาร์ก็แบบราคามันแพงอ่ะ อืม คือใครก็ได้ตอนนี้ แล้วมันมีอยู่แค่ล้านเดียวคุณดู จะซื้อใครได้ ตั้งรับเปเป้ไว้ก่อนได้ไหม อ๋อสงสัยราคาลงแน่เลย ตั้งสูงมาเลย ใครตีได้ก็มาขายผมด้วยนะครับ ผมจะทำแบบฟูลทีมออกไปสักที มีของอะไรไม่รับมั่ง โอเค ฟรีพาร์ก็ยังไม่ได้นะ การันตีแค่ยังไม่ได้เปิด อันนี้อีกห้าแสน หรือว่าเราจะเก็บตังค์ไว้ดี เรานักเตะขายออก โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูว่าแนวทางการเล่นของฟูลทีมโปรตุเกสเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครที่รับชมถึงนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ เราไปดูเลยว่า ฟูลทีมโปรตุเกสจะเล่นยังไง ไปดู let's go สวย อยากได้ดี เห็นช่องแล้ว เรียบร้อย สวยสวยครับลูกนี้ สวยครับเปเป้ ปั่นมั่งมาดิ ตัวนี้ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะ ผมแนะนำเลยนะเผื่อใครอยากเล่น ฟูลทีมวูฟก็ได้นะ ของหน้าวูฟมาดิ ดู ดูการหาช่อง ดูการหาช่อง ดูการหาช่องครับคนดู ต้องตัดเลยอะ ไม่งั้นโดน เฮ้ย โดนอยู่ดี <laughs> โดนอยู่ดี แหวกเข้ากลางมา ล็อก เข้าซ้ายยิงเรียบร้อย มุมนี้ เอซีบีโอ โคตรชอบ เข้ากลาง หักข้อดีกว่า ไม่ปั่น สวยๆ เจ้ามูตินโญ่บวกแปด ปึ๊บ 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 สวยสวย สวยสวย สวยสวยลูกนี้ หักข้อ คมคมไป ยูเซบิโอ ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อสองนะครับ ลุ้นแฮตทริกกันดีกว่า เรียบร้อย ไม่ชนะไม่เป็นไร ขอแค่ได้ยิงก็พอ ใช่ไหมคนดู เฮ้ย เรียบร้อย กลางโล่งๆ หลบไปหนึ่ง กระชาก หลบอีกสอง ส่งให้กุยเดสยิงนิ่มๆครับ สวยๆเลยตรงเนี้ย สวยเป้ เป้ได้บอล เรียบร้อย นูนเนส อ๋อ โทษทีครับ เนเวส ปั่นโค้งๆเข้าไป เอาไปดิ ไปดิ ดึงก่อน ปึ๊บ ให้ วิ่ง กระชาก ได้อยู่ ได้อยู่ ตัวไกลๆ ไม่ยิง เออ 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 อะไรเนี่ย ยูเซวิโอ มุมนี้ปั่นโค้งๆ โอ้โห เป็นประตูครับคนดูลูกนี้ สวยงามจัดจ้า โอ้โห มุมพอดีเป๊ะครับคนดูลูกนี้ สวยงามจัด เรียบร้อย ออกจากเกม